16 ปีในเส้นทางสายบันเทิงของนางเอกสุดแบ๊วเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณวัย 32 ปี นอกจากจะมีผลงานให้ได้ติดตามชมกันมากมายแล้ว ข่าวคราวเรื่องความรักของเธอก็น่าจับตามองไม่แพ้กันค่ะ ซึ่งผู้ชายที่ขึ้นทำเนียบคนรักของสาวเจนนี่ล้วนแล้วแต่เป็นหนุ่มไฮโซกระเป๋าหนักทั้งสิ้น เริ่มตั้งแต่หนุ่มร่างใหญ่บัตรลวรนซึ่งทั้งคู่ปลูกต้นรักร่วมกันนานหลายปี แต่ก็ต้องมีอันเลิกรากันไปเพราะสาเหตุสุดฮิตไม่เข้าใจกันค่ะ จากนั้นสาวแบลก็โผล่ไปซบอกไฮโซตระกูลดัง KPN กฤษณรงค์เดชแต่ก็สวมคอนเวิร์สทางใครทางมันอย่างไร้สาเหตุ แต่ชายหนุ่มในสต็อกของเจนี่ที่อาจเป็นชนวนให้สาวแอเรียนยกทัศน์ฉุนถึงขนาดโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมสุดแรงเมื่อไม่นานมานี้ จนหลายคนเมาว่ากัดสาวเจนี่หรือเปล่านั้น เห็นจะเป็นกรณีที่นางเอกสุดแบ๊วไปฉกหม่อมหลวงอรรถดิตหรือหมูตั้งมาจากอกของสาวแอรินก็เป็นได้ค่ะ แต่หลังจากนั้นนะคะสาวเจนี่ก็หักอกหม่อมหลวงคนดังไปหาพ่อม่ายไฮโซตั้มสุริเกียรติที่มาช่วยทำให้หัวใจของเธอชุ่มชื่น แต่แล้วรักก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะทั้งคู่คบหาดูใจกันเพียงไม่นานค่ะ เพราะจู่ๆฝ่ายชายก็ชิ่งหายไป แบบไม่ทันได้เคลียร์ใจด้วยซ้ำค่ะ แม้แต่สวยๆยี่ห้อเจนี่มีหรือจะแคร์เพราะไม่นานทายาทห้างดังย่านประตูน้ำบอยพลาวุธก็อาสามาดามหัวใจของเธอค่ะ แต่ก็คบกันได้แค่แป๊บเดียวก็เลิกรากันไปด้วยสาเหตุที่หลายคนเมาส์กันว่า หรือว่าไฮโซบอยใจป้ำไม่พอ สาวเจนนี่ก็เลยชิ่งรักไม่ยอมคบต่อ เพราะไม่ตรงสเปคไฮโซกระเป๋าหนักทุ่มไม่อั้นนั่นเองค่ะ และสำหรับรายล่าสุดเอชนสวัสดิ์อดีตสามีของดีว่าเสียงทรงพลัง ที่การันตีได้ว่ารวยนับหมื่นล้านนั้น ถือว่าตรงสเปคสาวเจนนี่สุดๆ ถึงขั้นยอมประกาศเปิดตัวคบหาดูใจกันในวันนี้ค่ะ วงในเล่ากันว่าทั้งคู่รู้จักกันจากเพื่อนในก๊วนของสาวเจนนี่ ที่ชื่นชอบการแข่งรถเช่นเดียวกับเอชนสวัสดิ์ทำให้เป็นสะพานรักเชื่อมโยงให้ทั้งคู่รู้จักกัน จากเพื่อนของเพื่อนเลยขยับฐานะให้แนบแน่นกันเรื่อยมาค่ะ และแม้เวลาของทั้งคู่จะรู้จักกันไม่มาก แต่ก็เพียงพอจนพร้อมเปิดใจเป็นข่าวใหญ่ในวันนี้ เรียกว่าฝ่ากระแสวิจารณ์จนเป็นวาระแห่งชาติ ที่หลายคนอยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วทั้งคู่มีความสัมพันธ์กันในระดับใด และวันนี้ก็ได้คำตอบจากปากของทั้งคู่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ